อันนี้เป็นโรตีนะ โรตีใส่นมเยิ้มๆ เลย โรตี คนแขกขายอยู่ปากซอย โรตีแท้ๆ เลย โรตีใส่นมเยอะๆ <laughs> มากินด้วยกันทุกคน หวานๆ เลย โรตี ตอนนี้โรตีหวานๆ น่าอร่อยจังอะ ใส่นมเยอะๆ เลยครับ โรตีแผ่น น้ำตาลก็ใส่มาเยอะเลยครับ โรตีใส่นมเยอะๆ <laughs> น้ำตาลก็ใส่มาเยอะเลยครับ โรตีใส่นมเยอะๆ <laughs> ทุกคน โรตีแผ่น